บ้านเก่าที่ฉันได้รับมรดกมานั้น ตั้งอยู่ห่างไกลผู้คน บรรยากาศเงียบสงัด กลิ่นอับชื้นและฝุ่นทักทายฉันทันที บนเก้าอี้โยกกลางห้องนั่งเล่น มีตุ๊กตากระเบื้องตัวหนึ่งนั่งอยู่ ดวงตาแก้วสีฟ้าของมันดูว่างเปล่า แต่ตรึงสายตาฉันไว้ ฉันเริ่มทำความสะอาดบ้าน แต่ทุกครั้งที่กลับมาห้องนั่งเล่น ตุ๊กตาตัวนั้นดูเหมือนจะขยับตำแหน่ง แขนขาของมันพาดต่างจากเดิมบ่อยครั้ง ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เหมือนมีใครเรียกชื่อ แต่ไม่เคยพบใคร ความรู้สึกถูกจับจ้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในบ้านหลังนั้น คืนหนึ่ง มีบางอย่างหล่นจากห้องนั่งเล่น เมื่อเดินไปดูก็พบว่าตุ๊กตากระเบื้องตัวนั้นหล่นจากเก้าอี้โยกไปกองอยู่ที่พื้น แขนข้างหนึ่งหัก เมื่อฉันหยิบมันขึ้นมา ฉันสังเกตเห็นรอยต่อคล้ายช่องลับด้านหลังตุ๊กตา ฉันค่อยๆ แงะมันออก ข้างในมีจดหมายเก่าๆม้วนหนึ่งซ่อนอยู่ จดหมายเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงตัวเล็ก ๆ ที่เสียชีวิตกระทันหันในบ้านหลังนี้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว แม่ของเด็กหญิงสาบานว่าจะรักษาวิญญาณของลูกสาวไว้กับตุ๊กตาตัวโปรดเพื่อไม่ให้เหงา ข้อความสุดท้ายเขียนว่า ดวงวิญญาณของน้องหนูจะอยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ตลอดไป ทันใดนั้น ดวงตาแก้วสีฟ้าของตุ๊กตาก็เปล่งประกายเรืองรองขึ้นมาในความมืด พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ บนใบหน้ากระเบื้อง ฉันวางจดหมายลง ตุ๊กตาหลุดมือตกลงพื้นอีกครั้ง แต่มันไม่แตกสลาย ดวงตาของมันยังคงจ้องมองมาที่ฉัน และเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงก็ปรากฏขึ้นรอบตัวฉัน ไม่ว่าฉันจะพยายามนำตุ๊กตาไปทิ้งที่ไหน มันก็มักจะกลับมาปรากฏอยู่บนเก้าอี้โยกตัวเดิมเสมอ ราวกับว่ามันไม่ต้องการจากบ้านหลังนี้ไปไหน และฉันก็เข้าใจแล้วว่า น้องหนูไม่ใช่แค่สิงอยู่ในตุ๊กตา แต่เธอกำลังสิงอยู่ในบ้านทั้งหลังนี้ต่างหาก